ไปดูนโยบายของแม่ทัพภาคที่ 4 นะครับตามแนวทางการแก้ไขปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้ โดยใช้สันติวิธีครับ
สันติสุขนั้นยังไม่สิ้น หากทวินหา จะมาเอง
จากนโยบายของแม่ทัพภาคที่ 4 ตามแนวทางการแก้ไขปัญหาและการพัฒนาอย่างยั่งยืน ซึ่งถือเป็นการเร่งรัดการสร้างความปลอดภัยในพื้นที่ และไม่ให้ส่งผลกระทบต่องานทางด้านการเมือง โดยการลดระดับการใช้กฎหมายพิเศษเท่าที่จำเป็น เน้นการใช้งานนิติวิทยาศาสตร์ เพื่อเข้าสู่กฎหมายอาญาปกติ ทั้งนี้ได้ใช้มาตรการจากเบาไปหาหนัก และได้มีการประสานผู้นำศาสนา ผู้นำท้องถิ่นให้ได้รับทราบ เพื่อความโปร่งใสและเป็นธรรมต่อทุกฝ่าย โดยกองในการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 ส่วนหน้า ได้จัดตั้งหน่วยปฏิบัติการพิเศษร่วม ในการเข้าติดตามจับกุมบุคคลเป้าหมาย ซึ่งเป็นผู้ที่มีพฤติกรรมก่อเหตุรุนแรงในพื้นที่ และเป็นผู้ที่มีหมายปวิอาญา โดยเจ้าหน้าที่รัฐได้ใช้แนวทางในการปฏิบัติตามหลักกฎหมาย และได้ดำเนินการตามขั้นตอน คำนึงถึงหลักสิทธิมนุษยชนเป็นสิ่งสำคัญ ทั้งนี้ถึงแม้ว่ากลุ่มบุคคลเป้าหมายดังกล่าว จะมีหมายปวิอาญาติดตัว แต่เจ้าหน้าที่ก็ยังคงปฏิบัติหน้าที่ด้วยความละมุนละม่อม โดยไม่ต้องการให้เกิดการสูญเสียใด ๆ ทั้งสิ้น
เรารู้ไหมว่าเราให้ที่พักพิงกับผู้ก่อเหตุรุนแรงเนี่ยเรามีความผิด
โทนคี อันที่จริงไม่ได้เต็มใจครับผม
แล้วทำไมในวันนี้แบร์ถึงได้ออกมาร่วมมือกับทางเจ้าหน้าที่ที่จะมาแจ้งเบาะแสความจริงตรงนี้คะ
ก็ อยู่บ้านสบายกว่า อยู่แบบคนธรรมดาคนทั่วไป ทำงานทำหากินเรื่อยๆ สบายกว่า
เจ้าหน้าที่ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีค่ะ เขาไม่ได้ขู่ไม่ได้อะไรพูดเป็นอย่างดีค่ะ เขาเข้ามาถามด้วยความจริงใจ ถามเราไม่ได้ขู่ไม่ได้อะไรเลยค่ะ เราก็รู้สึกสบายใจค่ะ ถ้าเป็นไปได้หนูไม่อยากเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นเลย เพราะว่าหนูก็ไม่ได้สนับสนุน เพราะมันเป็นสิ่งที่ไม่ดี ทุกศาสนาก็ไม่มีใครเขาไม่มีใครสอนให้มีการเป็นแบบนี้อะค่ะ
ทหารทุกส่วนที่อยู่ใน3จังหวัดก็คือ จะปฏิบัติงานเน้นหลักการเข้าใจเข้าถึงพัฒนา แล้วก็คือจะเข้าใจในวิถีชีวิตของชาวบ้าน ความต้องการของชาวบ้าน แล้วก็จะปฏิบัติงานให้เข้าถึงจุดๆนั้นนะคะ เพื่อที่จะพัฒนาได้ต่อไป เจ้าหน้าที่ทุกคนนะคะ ตั้งใจปฏิบัติงานทุ่มเทแล้วก็เสียสละเพื่อจะให้3จังหวัดชายแดนภาคใต้นะคะ กลับมาสงบสุขอีกครั้งค่ะ
ทั้งนี้การดำเนินการภายใต้กฎหมายและหลักสิทธิมนุษยชน เป็นการเปิดโอกาสให้บุคคลทุกกลุ่มทุกประเภท ที่เคยกระทำความผิดและเกี่ยวข้องต่อเหตุการณ์การก่อความไม่สงบที่เกิดขึ้น ในคดีความมั่นคงทุกรูปแบบ ได้มีหนทางในการกลับมาร่วมกันพัฒนาชุมชน และมีโอกาสกลับมาอยู่ในสังคมตามปกติ ไม่ต้องคอยหลบหนีอีกทั้งยังเป็นการสร้างความเข้มแข็งให้กับชุมชนและหมู่บ้าน จากการมีส่วนร่วมของคนในพื้นที่นำไปสู่การเสริมสร้างสันติสุขให้เกิดขึ้นในพื้นที่ได้อย่างยั่งยืนต่อไป ทีมข่าวศูนย์ประชาสัมพันธ์กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 ส่วนหน้ารายงาน